อยู่ไปก่อนนะ อย่าไปรีบไปเลย นะ เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยนะ มันไปทุกคนแหละ หมอก็ไปนะ แต่รอให้ถึงเวลาก่อน นะเอ้ยอยู่ทำไมไม่มีประโยชน์ มีประโยชน์มากเลยนะ รู้ไหมอยู่เนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะ เราจะสามารถเอาร่างกายนี่นะ ไปทำบุญก็ได้นะ เข้าใจไหมโอ้พอเราไปทำบุญเนี่ยเราก็ได้บุญแหละ
เขาอยากบวชแต่ผมไม่ยอมนั่น
เออ โหสุดยอดเลย
คือยังเดินไม่ได้
เอาร่างกายไม่จำเป็นต้องบวชไม่จำเป็นต้องบวชหรอก
ยัง ไม่มีแรงไง
คือบวชมันก็ดี แต่ถ้ายังไม่มีโอกาสก็ไม่เป็นไร เอาไปทำบุญก่อน ร่างกายเนี่ยมีไว้ก็รักษาศีลได้ มันก็เป็นบุญแล้วเห็นไหม ถ้ามีเงินก็ทำบุญ ถ้ามีอาหารก็แบ่งให้คนอื่น นะ ไม่งั้นก็ให้กำลังใจเนี่ย อย่างหมอเห็นไหมหมอให้กำลังใจเนี่ย ตายแล้วทำไม่ได้นะแบบเนี้ย ตายแล้วรับผลอย่างเดียว เข้าใจไหม คนเนี่ยถ้าทำยังไม่พร้อมไม่ดีมานะ ตายแล้วก็ลงนรกเดรัจฉานเปรตอสุรกาย ถ้าไม่พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วก็เป็นเทวดาก็เป็นเสวยบุญ แต่ว่าทำบุญเพิ่มไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นมนุษย์นี่ทำอะไรเพิ่มได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณลุงบอกโอ้ไม่รู้จะทำอะไรทำบุญไป ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันดีขึ้นเรื่อยๆ มันเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิเปลี่ยนที่ใจเราไงนะเข้าใจไหมนะ พอใจเราดีเราก็ดีตอนนี้เราไม่อยากตายแล้วเพราะว่าถึงเวลาตายเองไม่ต้องกังวล ไม่อยากก็ตายตอนเวลานั้นนะ ประโยชน์ของร่างกายมีมากเลยนะหมอจะบอกให้รักษามันไว้ก่อน อย่าเพิ่งเอามันไปทิ้ง เข้าใจไหม เดี๋ยวหมอจะให้ยาไปช่วย อย่าทิ้งร่างกายนะสำคัญนะ อยู่วันหนึ่งก็มีประโยชน์วันหนึ่ง จริงๆ อยู่วันหนึ่งสร้างบุญให้มันเต็มที่สักวันหนึ่งนี่ก็มีประโยชน์ตายวันนี้ไม่ได้ทำแล้วนะ เข้าใจใช่ไหม ทำประโยชน์ไป ถ้าทำอะไรไม่ได้รักษาศีลไว้พอนะแค่นี้ก็ดีมากแล้วนะ